You will die at my hands.
ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้อยู่กับผมเอง Sonic Speed สุดแอร์เพกและใจเกเรทุยไม่ใช่ละ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Fun and Funkin Mod ใน mod Sonic.exe นะถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไม่รู้ว่า Sonic.exe เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติความเป็นมาของ Sonic EXE ให้ฟังนำนะ Sonic.exe เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นเทพที่อยู่บนสวรรค์นะแต่ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยมีจิตใจที่ชั่วร้ายมากเกินไปนะเขาเลยโดนอิซี่สปาร์ตาลงไปในนรกนำนะจากที่เขาเนี่ยลงมาที่นรกนำนะเขาเนี่ยก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดหรือปีศาจอีก3ตัวนะหลังจากที่ Sonic.exe เนี่ยอยู่ในนรกได้ไม่นานนะอยู่ๆเนี่ยก็เกิดการระเบิดของ Chaos Emerald ขึ้น Sonic.exe เนี่ยใช้จังหวะชุลมุนนั้นนะในการหนีออกมาจากนรกพร้อมกับสัตว์ประหลาดอีก3ตัวหลังจากนั้น Sonic.exe เนี่ยก็ได้ไปเจอกับ Sonic เข้าโดยบังเอิญนะซึ่งนั่นก็ทำให้ Sonic.exe เนี่ยจำเป็นที่จะต้องสิงร่างของ Sonic นะแต่ว่าจิตใจของ Sonic เนี่ยมันดันแข็งแกร่งมากเกินไปนะเพราะมีผู้พิทักษ์ Sonic อยู่แต่ Sonic.exe เนี่ยก็ได้ทำการฆ่าเพื่อนๆของ Sonic จนหมดนะทำให้ Sonic เนี่ยจิตใจเนี่ยอ่อนแอลงมากๆนะซึ่งนั่นก็ทำให้ Sonic.exe สามารถเข้าร่างของ Sonic ได้ ก็จะประมาณนั้นนะสำหรับเนื้อเรื่องของ Sonic.exe นะแต่ดูนี่เดียวโหแม่งเหมือนแบบ Sonic ภาค1ภาค2เลยไอ้ปุ่มกดแบบเนี้ยจะว่าไป free play มันหายไปไหนวะเนี่ย คือปกติอันแรกอ่ะมันจะเป็น story mode ด้วยส่วนอันที่2อาจจะเป็น free play ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น donate ด้วยไม่ใช่ option เออแต่ก็ดี อย่างนั้นมันก็มี option มาให้แบบเปลี่ยน keybind ได้ ว้าว โคตรเท่ เหมือนใน Sonic.exe เปียบเลย มีโหมดนอกจาก hard ไหมโอเคไม่มีนะแต่แม่งเหมือนแบบของ Sonic.exe เปียบเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ เป็นการเปิดตัวที่โคตรเท่อะ <laughs> ที่ว่าไป Boyfriend มันไปกล้าแข่งร้องเพลงกับไอโซนิกได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหดูหน้าแม่งดิหน้าแม่งโคตรโรคจิตอะโอ้โห รู้สึกว่าเทลจะตายแล้วนะมีหางของเทลด้วยนะหัวด็อกเตอร์เอ็กแมนก็มีนะ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นหมัดของนัคเคิลส์นะแต่ดูที่เสียงของไอ Sonic.exe แม่งจะเป็นยังไง โอ้โหเสียงเป็นแบบนี้เดี๋ยวแล้วทำไมมันมีมือออกมาจากปากแบบนั้นวะน่ะ What the fuck อะไรก็ไม่รู้นะอยู่ดีๆแม่งก็มีมือออกมาจากปากนะแล้วดูฟันดิโอ้โห แล้วโอ้โหแม่งมีแบบการร้องเพลงของแม่งนี่แบบ advance สุดๆอะแบบตาเปลี่ยนสีได้ปากก็แบบมีฟันขึ้นมาได้ตอนเนี้ยตอนนี้แม่งไม่มีฟันนะแต่พอร้องแม่งเสือกมีฟันเฉยเลยแล้วก็มีแบบลิ้นม่วงๆด้วยโอ้โหตาแม่งก็เปลี่ยนสีได้เลือดจากสีแดงแม่งก็เปลี่ยนเป็นสีดำได้ดูดิเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวโน้ตอะไรเมื่อกี้ตัวโน้ตอะไรโซนิกมึงอย่าเล่นมันทิงกี้วิงกี้ดิ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวโน้ตฝั่งของแม่งเนี่ยที่แม่งแบบเป็นแบบซ่าๆเนี่ยมันจะมาฝั่งผมหรือเปล่าโอเค เอ้าสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าแล้วมึงจะใส่มาเพื่ออะไรวะกูถามจริงหรือว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงวะ ก็ไม่เนี่ยแล้วมึงจะทำไว้ทำไมวะแล้วทำไมจังหวะมันบิ้ว ฮัลโหล มึงไม่ต้องมาหัวเราะอันน่ากลัวแบบนั้นแล้วตัวโน้ตกูไม่ขยับได้โอ้โหแล้วแม่งเริ่มรัวแล้วไอ้ห่าเอาละฮะจังหวะนี้ตัวโน้ตผมแม่งเริ่มขยับได้แล้วและจังหวะนี้แม่งก็มากันแบบรัวๆแบบขั้น ultimate แล้วรู้สึกว่าตัว โอเคโอ้แม่งมี jump scare ด้วยเหมือนทิงกี้วิงกี้เปียบเลยว่ะรู้สึกว่าไอ้ตัวโน้ตซ่าๆเมื่อกี้จะทำให้ผมแบบรู้สึกเบลอๆได้นิดนึงมันก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะแต่ว่ามันรู้สึกแบบไม่ค่อยชินแล้วแม่งจะแบบกดแบบมีโอกาสกดพลาดเยอะกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นนะนี่คือจุดประสงค์ของแม่งใช่ไหม โอเคต่อจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะก็เดี๋ยวผมเล่นไปยาวๆเลยแล้วกันนะ Get you พ่อไงโซนิก มึงไม่จำเป็นที่ต้องมาหัวเราะอันหน้ากูแบบนั้นก็ได้ แหลกwhat the fuck what the fuck ไอ้ห่า jump scare มึงจะเอา jump scare กูมาทำไมเนี่ยกูสะดุ้งไงห่ากูเริ่มพูดไปเป็นภาษาละโอเคโอเคมาเล่นต่อแล้วแม่งจะเป็นเหมือนเพลงมิวทำไมเนี่ยโอเคดูเผินๆนะเพลงนี้อาจจะไม่มีอะไรนะแต่ว่าเล่นแล้วแม่งลายตาชิบหาย มึงจะตะโกนก็เรื่องมึงแต่เดี๋ยวกูตะโกนด้วย คุณได้ unlock อะไรพิเศษพิเศษแล้ว เมื่อกี้อะไรวะคือเมื่อกี้โซนิกกำลังจะฆ่าเราแล้วอยู่ดีมันฆ่าเราไม่ได้หรือว่ามีใครมาช่วยวะ Sound Test เหรอ นี่คือ special ของมึงเหรอวะเนี่ย Sound Test นี่ special ของมึงเหรอเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่ามันมีอะไรมาเพิ่มหรือเปล่าใน Story Mode นะ มีอะไรเพิ่มไหมเอ่ย ไม่มี มีโหมดมาเพิ่มหรือเปล่า ไม่มีฮะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจาก Sound Test โอ้โห อ่ะทั้งนั้นเราก็ไปดูที่ Sound Test กันเลยนะ Sound Test ก็คือการทดสอบเสียงนะแล้วก็ Sound ก็เสียง Test ก็ทดสอบอะไรประมาณนั้นนะ มา Sound Test What the fuck is this อะไรวะเนี่ย PCM no 00 data no 0เอ๊ะ เราปรับได้เหรอ อันนี้ปรับได้สูงสุดจาก 37 อะไรประมาณนี้ปะ อันนี้ปรับได้สูงสุด 69 มันจะสื่ออะไรวะ คือมึงจะให้กูทำอะไรเนี่ย ลองใส่เป็นเลข 7 ตรงนี้ไปดูแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไร ผมใส่ตัวเลขไปมั่วๆแค่นั้นแหละ อันนี้ก็ 7 ลอง enter ดูฮะเผื่อจะ เอ๊ะ มีเสียงตื้อๆแสดงว่ามันต้องแบบใส่รหัสอะไรอย่างนี้เข้าไปเปล่า ลอง 77 ดู เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าได้ กูสุ่ม เอ๊ะ What the fuck กูใส่รหัสมั่วๆแล้วได้เฉย What the fuck มึงตัวอะไรเนี่ย หน้าตาคล้ายๆโซนิกผสมมิกกี้เมาส์เลยมึง เอาอ่ะแม่งร้องแล้ว โอ้โห แม่งลิ้นยาวพอโซนิกเลย อ่ะมา อ่ะ โอ้กูเผลอไปกด enter อีกมา restart song แม่งเลย เฮ้ยแม่งเป็นตัวอะไรวะ เสียงก็ไม่คล้ายโซนิกเท่าไหร่นะตัวแม่งก็ใหญ่ด้วย มึงตัวอะไรเนี่ยถามจริง คล้ายๆกับโซนิกเวอร์ชันคลาสสิกอะไรประมาณนี้นะ โอเคมาแล้วเสียงแม่งโคตรเป็นเอกลักษณ์อะลิ้นก็โคตรยาว ตรงหน้าท้องรู้สึกว่ามันจะมีแผลเป็นรูปตัว X ด้วยนะแล้วก็ตาเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเป็นรูปตัว X เหมือนกันนะมึงมาจาก X Event หรือเปล่าวะเนี่ย แล้วฉากนี่มันอะไรวะเนี่ย ไม่น่าจะใช่ Green Hill แล้ว อันนี้น่าจะเป็น Yellow Hill หรือ Golden Hill มากกว่า โอ้โห แล้วดูต้นไม้ด้านหลังดิ ต้นไม้ด้านหลังแม่งมีมือกวักมาด้วย แล้วอะไรวะเนี่ย ต้นไม้ด้านหลังโซนิกที่แม่งเป็นสีทองๆเนี่ยแม่งไอ้นี่ด้วย มีตาเป็นบ๊อบเลย เพลงนี้ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะ มันจะยากตรงที่ตัวโน้ตแม่งเร็วแค่นั้นแหละ เฮ้ย เอาว่ะมีเสียงใหม่เข้ามาว่ะ โอ้โห ทำนองโอเมก้าฟาวี แค่นี้โอ้โห จบไวชีพหายนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ ไม่มี cutscene ตอนจบไม่มีอะไรเลยเหรอบราโอเคเดี๋ยวผมไปเช็คใน story mode นะว่ามีโหมดใหม่หรืออะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะ story mode Nope ไม่มีอะไรเลยนะโอเคทั้งนั้นเราไปที่ Sound Test เหมือนเดิมนะ ผมว่าตัวเลขพวกนี้น่าจะมาหลังจากที่เราเนี่ยเล่น Sonic.exe ธรรมดาเสร็จนะก็ผมจำได้ชุดหนึ่งนะก็คือ 12 กับ 25 นะไอตัวเลขชุดนี้นี่มันเป็นอันแรกสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปดูนะ อะไรวะเนี่ย Act Infinity Endless อู้เฮ้ยผู้พิทักษ์โซนิกว่ะไอ้นี่แหละฮะคือผู้พิทักษ์โซนิกที่ผมพูดไปในตอนแรกนั่นนะคือมันอยู่ภายใต้จิตใจของโซนิกเว้ยซึ่งตอนนี้เราน่าจะอยู่ภายในจิตใจของโซนิกไปแล้วแหละอ้าวล่ะมาไอ้ผู้พิทักษ์โซนิกเองก็เป็นเพียงแค่ผู้พิทักษ์ไม่ใช่นักร้อง singer ที่ไหน เอ้ยมีลูกศรหมุนด้วยว่ะเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ามีลูกศรหมุนด้วยเหมือนอโกตินะแต่อันนี้จะหมุนเร็วกว่าเลยประมาณนั้นนะรู้สึกว่าลูกศรเนี่ยมันจะหมุนนะตอนที่มีเสียงกลิ้งของโซนิกมานะ โอเคผมว่าตอนแรกมันไม่เท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอจริงๆแม่งเริ่มเมานิดหน่อยละ โอ้โหผู้พิทักษ์โซนิกมึงซาดี้หรือเปล่าวะเนี่ย Go เฮ้ยเดี๋ยวทำไมสีลูกศรกูเปลี่ยนวะรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนสีลูกศรให้เข้ากับ map นะจะได้ดูยากขึ้นซึ่งมันก็ไม่ได้ดูยากอะไรขนาดนั้นนะแต่มันก็ยังช่วยทำให้เราดูยากได้นะครับนะถึงแม้มันจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็เหอะ ผมว่ามันน่าจะทำสีโน้ตใหม่ใน Funky Friday ได้ละสีโน้ตอันนี้แหละ ทำไมฝั่งนู้นมันรัวแบบโอเคกูไม่น่าทักเลยแม่งมาละ <laughs> เดี๋ยวทริกกี้มึงเกี่ยวอะไรเนี่ย Mod นี้เพลง Endless นี่น่าจะพอๆกับเพลงไอ้นี่เลย น่าจะพอๆกับเพลง Sus Sus Among Us ของไอ้นี่เลยของ Mod Imposter เฮ้ยมึงหยุดเป็นซาดี้สักทีนะมันคือไอตัวโน้ตเรียงๆแบบเนี้ยแล้วแม่งก็รัวๆแบบนี้แม่ง <laughs> ซาดี้ week 2จะชัดอะ จบสักทีดิวะเออโอเคจบแล้วนะครับโอ้ ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะโอ้โหเฮ้ยเพลงแม่งเพราะใช้ได้เลยนะ โอ้โห cutscene ตอนจบก็ไม่มีอย่างน้อยมันก็ไม่จืดเท่าเอก่อนนะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะก็ถ้าถามว่า mod นี้น่ากลัวไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะถ้าเกิดเล่นแล้วแบบมีโซนิกมานั่งข้างๆอันนี้น่าจะน่ากลัวหน่อยนะครับนะ
Bruh. Psych!